เล่นไม่เป็นใช้คนตายแล้ว
เอาเขาแย่งเล่นแล้วอ่ะ
เออ
เขาแย่งเล่นแล้ว
อ่ะ
แกพอ
พร้อมไหมพร้อมไหม
3 2 ไปเลยไปเลย
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
แหล่งใต้ แหล่งใต้
เอาเล่นตายเล่นตายแนะนำตัวสักคิดค่ะ
น้องสุสุภพรนาคสุวรรณมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
อ่า
เนี่ย
เขาไม่เห็นตาขอเถอะ
ความสวยต้องค่อยๆดูนะคะ น้องอ้อยปิยธิดาโพทองมิสแกรนด์ตั้ง
ออยเป็นอะไรรู้เปล่าลูกทำไมเลยขยับไม่หยุดเลย
อุ้ยหนู ไม่สบาย
ไม่เรากินชาเย็นแก้วเดียว
แล้ว
ได้แล้ว
ค่ะ
เราเล่น
นะคะ ติดเชื้อบ้าพิษสุนัขบ้ายายแก่นี้นะคะ
อ่ะเมื่อเรียกว่าเลยว่าเพิ่นผือบางพอใจไหม
เมื่อวานผลงานพูดถึงผลงานเมื่อวานหน่อย
เมื่อวานเหรอ
พอใจไหม
เออ
พอใจนะก็รู้สึกว่าตัวเองทำออกมาดีแต่ไม่ได้ดีมากเดี๋ยวก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อวานแต่งหน้าเองทำแล้วก็มีช่างแต่งผมเป็นน้องมา
ใครบอกว่ามาดี
เขาอยากผีเส้นค่ะเพราะฉะนั้นแหละห้ามคัดเนาะ
เออ อ่ะแล้วเราชุดนั้นมาในคอนเซ็ปต์อะไรเพิ่นผือซ่องชุดเลยค่ะซ่องชุดเลย
ชุดของน้องเหรอ
อ่า
คอนเซ็ปต์ของน้องคือไม่ตีซ่องก็คือมี5ชุดค่ะเพราะว่าชุด5ไม่ได้เพิ่งได้ตีซ่องค่ะ
อ๋อ
ใครไปห้าให้กี่จอง
ใช่ นี่ค่ะผู้จัดการแล้วก็มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็มีพีดีแล้วก็มีพีพีกับพอดีว่าชุดมีปัญหานิดน้อยค่ะ
ปัญหาปันผือมาไม่ถึงหรอ
ปัญหาก็คือใส่ไม่ได้
ละอ้วนขึ้นนะปันไหน
ไม่ใช่เขาตัดไม่พอดีตัว
อ๋อ
ตึงต่อไปหาชุดไม่แล้ว
เราไปห้าเที่ยวไหน
แถวๆนี้แหละแต่ว่าก็ได้มาแล้วเลยชุดนั้นก็สวย
ชุดงานกีฬาสีโรงเรียน
เราพอใส่ด้วยมันมั่นใจมากเพราะเราไม่ได้เลิกมาก่อนนั้น
ไม่เห็นท่าโพสเหรอ
มันให้อ่ะเนี่ย
นี่ เอา
มันให้ไม่รู้
มันเป็นชุด LGBT ค่ะงงเลยคะ
อ๋อ แล้วเกี่ยวอะไรกับท่านี้ LG
เอาก็อยากแบบเป็นสาวแบบ
เออ
Y2K แล้วมัน
ไม่ไวถูกเค
แล้วมึงทำท่าอย่างนี้ก่อน
มวยอุ้ยมวยว่านไงคะ
ไม่ได้เลยงงมากเมื่อวานก็พวกเราก็เต็มที่นะคะก็สนุกสนานแล้วก็ป่วยกลับมาเลยค่ะ
นะคะก็แบบ
อ่ะแล้วเราล่ะคะชุดเราอะไรยังไง
นู่ก็เป็นชุดนักมวยนะคะเป็นมวยว่านนะคะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่เคยแล้วชุดวานออกมาคืบนึง
เออ
ซึ่งเดินไม่ใช่ได้ติดปันเนี้ย
วานเอาคืนหนึ่ง เออ
แต่วันนั้นแหละมันทำแบบเมื่อคืนเสร็จหัวยาวก็ได้ไส้นะคะก็ดีกว่าไม่มีชุดไส้นะคะ
เมื่อวาน ก็
จุดไฟมาเลยแล้ว
สวยแต่ชุดสวยนะจริงไหมตอบตา
ชอบ
สวย วันนั้นแหละ
เพื่อนแต่งหน้าเสื้อเมื่อวานเพื่อนแต่งหน้าเสื้อเมื่อวาน
นะคะสำหรับหนูคิดว่าหนูพี่มีช่างแต่งหน้ามาให้หนูคิดว่าช่างแต่งหน้าที่แต่งให้หนูสวยมาก
ไม่เพื่อนกูนี่
เพื่อนไหนอะไม่มีเพื่อนแบบนั้น นะคะ
ช่วยพัดกันชม
สวยนะคะ
มึงจะจิ๋วนะนะตอนนี้ก็หน้าเยี่ยพอแล้วมึงมาดูอะไรอ่ะ
สมบัติ อุ้ยก็แรงยากดิ เขามีแรงยาก แล้วซื้อทางพี่ โอ้ยแว่นอัน50,000หล่นนะ หัวสายแช่รู้จักไหม
แล้วมันชอบเล่นกันไงพอเล่นกันแล้วก็ชอบคุยแบบนี้ไงทุกคนหนูขอโทษนะทุกคนขอโทษนะขอโทษนะ
ไอภาษาตายไม่ยาก
อันนี้ถามต่อ
จริงนะ
เบรกเดี๋ยวมาเอาข้อคำเดี๋ยวสักนิดนาอะไรนะนาเอือด
เจ็บหมดเลยแค่
น้ำมัน
นาเยือดนาอะไรนะ
น้ำมันแลนบกน้ำมันแลนบก
นา เหมือนป่าจวด
น้ำเออน้ำมันแลนบกดีวะนะเราบอกพี่อ้อยวะพี่อ้อยแรงดีวะฉันสวยมันแลนบกไหม
ฉันถามเธอเมื่อวานว่าฉันแต่งหน้าสวยไหม
เออสวย สวยมันแลนบกเลย
เล่นบอก ตัวเงินตัวทองมา
ไม่รู้ อุ้ย
แรงมาก
ไม่ได้แรงนะ
แล้วเมื่อกี้เราเป็นคนที่แบบเป็นคนใต้ด้วยกันแล้วเวลาพูดมันจะชอบติดแบบ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพค่ะหน้ากรุงเทพขนาดนี้
ชอบ คำ ชอบเขาเรียกว่าคำหยาบซึ่งเวลาเราคิดเลยเมื่อกี้ว่า ห้ามนะห้ามพูดคำหยาบนะเพื่อเราเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทุกคนมันเป็นภาษาที่น่ารักมากภาษาใต้เนาะ
สันดาน สันดานมากว่า
ภาษาไทยบ้านเรามันน่ารัก
ใช่ค
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บอกเป็นคนกรุงเทพ
่ะ อ๋อลืมค่ะพอดีอยู่ พอดี
ไม่แต่สองคนนี้สนิทกันขนาดไหนเนี่ย
ไม่วันนั้นนะก็คือออยเขาก็ติดตามผลงานของน้องเขาอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยก็คือมาเจอกันที่วันที่17ก็ถามว่าทำไมถึงนั่งคนเดียวอ๋อหนูมีขออยากเล่นกับใครเพราะว่าหนุ่ยมีหาเล่นกับใครนึกว่าเขาไปทักแล้วเลยแล้วนี่มาอยู่กับฉันนี่เธอมีได้ก็มาอยู่กับฉันเลยสรุปก็อยู่มาตลอดเนาะเราก็อยู่กันมันด้วยมาตลอดสรุปก็คือวันที่เป็นไวรัลก็วันนั้นไงพิงไว้
ดาราไม่รู้จักกันเป็นดารา
ก็คิดว่าทำยังไงดีอะจะแบ่งเงินกันยังไงดีนะรางวัลก็เยอะมากๆอะไรแบบนี้มันก็คือพูดขึ้นมาว่า ถ้าได้รางวัลเดี๋ยวฉันให้เธอ5,000นะแต่ช่วยตบมุกฉันกันนี่ก็บอกว่าถ้าได้รางวัลก็แบ่งเท้ากันแหละวันนั้นก็ตบมุกกันนะ
อ่า
ก็เป็นไวรัลเหมือนนะวันนั้นนะ
โอ้ยคนแลลายแส้น่ะ
วันนั้นนะ
นี่รู้จักไหมดารา ดาราเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวใจ
ซึ่งไม่ใช่หมอนั่นแล้วพอเรานั่งกินข้าวได้คิดดูว่าคนมันดีเป็นดารา
ความมันจะดังงั้นคนมันจะ
นั่งกินข้าวเฉยๆคนทำอะไร2,000งงมาใช่ไหม
เอามือถือตังไว้เฉยๆเนี่ย
ใช่ไหมอะ คนมันตีดังอะทุกคนก็อย่าลืมฝากเชียร์น้องสู้ด้วยนะคะ
นะคะ
ให้ฝากโหวตฝากเป็นกำลังใจขอแฟนขอกำลังใจจากนางงาม
ฝากได้แล้ว
กดโหวตด้วย
หน่อย
ภาษาใต้เนี่ยภาษาใต้เลย
ก็ฝากเชียร์น้องสู้ด้วยนะคะสุพรนางสุวรรณ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ
เฮ้ยเพจอีจันเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพศนี้เพศใจก็บอกอยู่เมื่อ้กี้มันจะนอนที่น้องบอกว่าลงมาสัมภาษณ์กับน้องเป็นเพื่อนในวันนี้แหละก็จริงๆแล้วเราเป็น
โอ ไม่น้องไม่บายไง ไปจบวันนี้
character ที่เล่นกันมากว่าเราไม่ได้แบบอยากจะเหมือนใครแต่ว่าเราเป็นตัวของเราโดยเป็นแบบเราก็อยู่กันด้วยกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาพอเขาเห็นถึงเขาชอบแบบนี้แหละเขาเราก็เราเป็นตัวเราอยู่แล้วอยู่ๆก็แบบมีคนสนใจเอ็นดูเราเพิ่มมากขึ้นเรื่องนี้ขอบคุณมากๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
โอ้แรงเก่งอะ
ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้แบบเมื่อประมาณว่าพูดได้ยากไปทุกคนอย่าคิดมากนะเพราะว่าน้องมันเล่นกับผมมันเล่นกับมันซึ่งมันซึ่งชอบพูดกับยาบแบบนี้แหละ
เอิร์ธแปลว่าอะไรอ่ะเอิร์ธแปลว่าอะไรอะคะ
นั่นแหละซึ่ง เมื่อกี้ก็รู้สึกผิดเมื่อแต่ไม่เพื่อมันพูดต่อ
เอา
แต่ออยเป็นคนที่พูดภาษาใต้เก่งมากเลยนะ
ค่ะ
พูดได้
ไม่
เป็นคนกรุงเทพที่พูดใต้เก่งมาก
หนูเป็นพอดีหนูเป็นคนกรุงเทพที่กำลังหัดพูดใต้นะคะภูมิลำเนานะคะโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเลยนะคะ ซึ่งนะคะฝากเชียร์น้องอ้อยนะคะปิยธิดาโพธิ์ทองอันนี้พี่สุซ่อนมาแบบกับตัวเลยนะคะให้เลขตายพันนี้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 นะคะฝากเชียร์น้องออยปิยธิดาโพธิ์ทองกันนะคะMGT อะไรวะ เชียงราย10ได้นะ15ค่ะวันไฟนะคะวัน X I 0 วันไฟค่ะนะคะฝากเชียร์น้องอ้อยกันนะคะ
ก็คือมันตลกกันเลยนะแต่น้องไม่ค่อยตลกเลย
อ๋อตลกอะไรคะสวยค่ะ
ไม่ตลกแต่สวย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค insert กัน insert อ่ะ insert อ่ะ insert เออ
แต่ด้วยความที่ว่า